รู้ไหมถ้าไม่เกิดต้องออกอะไร ออกอะไรวะ ออกจากเกมไปเลยมึงอะ
แหม
ช่วยกูด้วยจะหนีไปไหน
มึง
ฮัลโหลมึงเล่น HoN อยู่เปล่าวะ
เออ กูเล่นไอฮาวอยู่
มึงที่เล่นเป็น carry อยู่ทีมเดียวกับกูใช่เปล่าที่15นาทีตายไป9ตัว
ฮัลโหลฮัลโหล
อะไรนะ ไม่ได้ยินเลยอ่ะ ฮัลโหล แค่นี้ก่อนนะ แม่งเอาเบอร์กูมาจากไหนวะ carry แบบนี้กูจะตามหามึงแล้วฆ่าทิ้ง ผู้หญิงกับกาเซียสเหมือนกันที่อะไร
อะไรเหรอครับหัวหน้า
ทำให้แข็งได้ carry 4ตัวแล้วต้องทำยังไง
มึงก็เสียสละเล่น sup ดิ
ไม่ กูมีทางออกที่ดีกว่านั้น
ทางออกอะไรวะ
เลือก carry มาอีกตัวแล้ว15นาทีรอคอน ถ้าอวตารแพงแต่เล่นไม่เก่งจะเป็นอะไร
ก็เป็นเทพทูสิแล้วมันจะเป็นอะไร
ผิด เป็นเรื่องของกูมึงไม่เสือกดิ และนี่คือความรู้สึกของผมเมื่อผู้หญิงเล่นลาโซดี้
The way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. The way that you move makes me go crazy. Bring it up now, drop, girl.
แล้วถ้าผู้ชายเล่นล่ะ